สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เลจะพาทุกท่านมาทำเมนูขนมมันม่วงมะพร้าวอ่อนจ้า ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอ แค่เลก็ฝากทุกท่าน ช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องนำมันม่วงมาปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ มันม่วงแค่เลยใช้ทั้งหมด แปดร้อย กรัมค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ เดี๋ยวเวลาเราเอาไปนึ่งแล้วเอามาบดจะได้บดได้ง่ายๆนะคะ เราจะทำการแค่เลยจะใช้เป็นหวดข้าวเหนียวนะคะ ในการนึ่งวันนี้ เราจะใช้ระยะเวลาในการนึ่งสักประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะเดี๋ยวแค่เลยข้ามมาให้ดูตอนที่ครบเวลา ยี่สิบ นาทีเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลาดูเนาะ นี่ค่ะ เราก็เอาออกมาใส่ถ้วยผสม และทำการใช้ทัพพีบี้ร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ บี้เขาตอนร้อนๆแบบนี้จะทำให้บี้ได้ง่ายๆนะคะ ถัดไปค่ะจะเป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บใส่ทั้งหมด สามร้อย กรัมค่ะ ใส่ลงไปตอนที่มันเนี่ยยังมีความร้อนอยู่เลยนะคะ น้ำตาลปี๊บของเราจะได้ละลายง่ายค่ะ จากนั้นนะคะก็น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายขาวหรือว่าน้ำตาลทรายแดงก็ได้ ทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัมค่ะ รสชาติความหวานความเหนียวนุ่มความอร่อยของขนม สูตรที่แค่เลยให้ไปเนี่ยกำลังเป๊ะพอดี สามารถเอาไปทำขายได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะใช้ทัพพีคนๆบี้ๆจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างผสมเข้ากันดีแล้ว ถัดไปค่ะ เราจะใช้แป้งมันสำปะหลังทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวนะคะ ทั้งหมด ห้าสิบ กรัม ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าทั้งหมด ห้าสิบ กรัมค่ะ ผงฟูทั้งหมด หนึ่ง ช้อนชา ตามด้วยเกลือป่นสักประมาณ สอง ช้อนชานะคะค่ะ เดี๋ยวเราก็ใช้ทัพพีคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ สูตรนี้นะคะ นอกจากจะทำเป็น เอ่อ ทำกับมันม่วงแล้ว แค่เลยเคยใช้ทำกับฟักทอง ใช้สูตรเดียวกันได้เลยค่ะ ทำกับฟักทองก็อร่อยไม่แพ้กันเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นแค่เลยจะใส่กะทิ วันนี้เราใช้เป็นกะทิขวดทั้งหมด สามร้อย กรัมค่ะ เมื่อใส่กะทิลงไปแล้วเราก็ทำการสวมถุงมือนะคะแค่ได้สังเกตเห็นว่ามันเนี่ยมันหายร้อนแล้วเนาะเราก็สวมถุงมือทำการขยำคลุกเคล้าส่วนผสมนวดไปเรื่อยๆให้เข้ากันได้เลยค่ะตอนแรกมันก็จะยังเป็นน้ำๆแบบนี้เมื่อเรานวดไปสักพักหนึ่งแป้งก็จะเป็นเหนียวกำลังพอดีสามารถเอาไปห่อได้แล้วค่ะนี่ค่ะดูสังเกตแป้งสิคะย้ำอีกรอบหนึ่งรสชาติเนี่ยเป๊ะเลยแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆคิดว่าหวานน้อยไปขั้นตอนนี้เพื่อนๆลองชิมนะคะเราสามารถปรับเพิ่มรสชาติได้อีกตามชอบค่ะ สุดท้ายค่ะแค่เลจะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป เนื้อมะพร้าวอ่อนเนี่ยตามที่เราหาได้เลยนะคะบอกเลยว่าเวลานึ่งเสร็จแล้วจะหอมหอมหอมเนื้อมะพร้าวหอมกลิ่นอ่อนๆหอมมากๆเลยค่ะแบบนี้สามารถเอาไปนึ่งได้แล้วนะคะใครไม่มีเนื้อมะพร้าวอ่อนหาไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะเพื่อนๆแค่เฉพาะเนื้อมันม่วงก็หอมอร่อยแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำมาห่อใบตองการห่อเนี่ยแค่เลเองก็ห่อไม่ค่อยเก่งเราไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากนะคะใช้ใบตองหนึ่งใบค่ะพับซ้ายพับขวาแล้วก็พับตรงก้นเพื่อไม่ให้ขนมเขาไหลแค่นี้ก็สามารถเอาไปนึ่งกินได้แล้วนะคะใบตองเนี่ยก่อนจะนำมาห่อให้เพื่อนๆนำไปตากแดดสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะถ้าเราตัดสดๆแล้วเอามาห่อเลยเดี๋ยวมันจะแตกเนาะไปตากแดดให้ข้าวเหนียวสักนิดนึงค่ะถ้าใครไม่มีเวลาเอาไปตากแดดแนะนำให้ไปอังไฟค่ะเขาก็จะมีความเหนียวเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำไปนึ่งระยะเวลาในการนึ่งนะคะเราจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณสามสิบนาทีค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวแค่เลจะตัดมาตอนที่นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบอกเลยว่ากลิ่นเนี่ยหอมหอมหอมมากๆเลยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวแค่เลจะให้ดูเนื้อข้างในอันนี้ตั้งไว้จนเย็นแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าเนื้อขนมเนี่ยล่อนไม่ติดใบตองเลยค่ะล่อนออกมาสวยมากๆเลยนะคะรสชาติมีความนุ่มๆหวานๆอร่อยทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะใครสนใจจะทำไม่ว่าจะทำขายหรือว่าทำกินเอาสูตรนี้ไปลองทำได้เลยค่ะ